ต่อนะครับแต่ว่าถ้าผมพูดไปเดี๋ยวอียายยิ่งลักษณ์รัฐมนตรีกลาโหมมันจะไปเล่นงานผู้บัญชาการเหล่าทัพเหล่านั้น ผมอยากจะพูดต่อว่าแค่ท่านไม่เข้าข้างรัฐบาลนี่พวกเราประชาชนก็ขอบคุณมากแล้วอยู่เฉยๆดีแล้ว แต่วันนี้พอเห็นพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย ผมกลัวพี่น้องทหารทั้งหลายเขาจะไม่สบายใจเพราะถูกประชาชนเข้าใจผิด จึงจำเป็นต้องมาบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า อย่าไปฟังพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนะไม่มีน้ำยาอะไรหรอกครับคนมีน้ำยาจริงต้องผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่า และเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีอำนาจเหนือผู้บัญชาการเหล่าทัพและจะไปพูดเอาหน้าพูดแทนผู้บัญชาการเหล่าทัพไม่ได้นิพัทธ์ทองเล็กจำไว้ด้วย ผมจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายแยกปลัดกระทรวงกลาโหมออกจาก กองทัพ จากผู้บัญชาการฐานสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพที่คุณนิพัทธ์ทองเล็กพูดอะไรไปผมเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายเหล่านั้นพี่น้องจะได้ไม่เข้าใจคนผิด พี่น้องทั้งหลาย ไม่ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์จะดึงดันอย่างไร ขอให้พี่น้องมั่นใจเถอะครับว่า พวกเขานับถอยหลังแล้วอยู่ได้อีกไม่กี่วันแน่นอนแน่นอน ไม่เคยมีรัฐบาลทรราชที่ไหนในโลก ที่จะชนะพลังของประชาชนได้นี่คือสัจธรรมของโลก คุณยิ่งลักษณ์จะดื้อ จะด้านอย่างไร วันนี้ไม่สามารถต้านทานพลังของประชาชนได้ ผมเห็นแววตาผมเห็นสีหน้าผมเห็นท่าทีของพี่น้องประชาชน ที่ เดินบนถนน หรือยืนอยู่ข้างถนนแล้วเอาข้าวเอาน้ำเอาผลไม้เลี้ยงคนอื่นในวันที่9 ธันวาคมผมรู้แล้วว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรและระบอบทักษิณจบสิ้นจากประเทศไทยแน่นอนไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ ช้าหรือเร็วกี่วันผมไม่ใช่หมอดูตอบไม่ได้ และผมประเมินจิตใจคนพวกนี้ผิดแล้วผิดอีก แต่ว่าตัดสินใจร่วมกับพี่น้องทั้งหลายว่ากูจะสู้กับมึงจนกว่าจะชนะกี่วันกี่เดือนก็ตามใจมัน แล้วผมเตือนคุณยิ่งลักษณ์ว่าอย่าท้าประชาชนนะ อย่าดูถูกประชาชน มีคนมาบอกผมว่า ผมขออภัยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยไม่กล้าเอ่ยชื่อ เมื่อคืนนี่เองครับมาหาผม บอกว่าพี่กำนัน ถ้าคุณยิ่งลักษณ์เขาท้า ว่าต้องมีคนออกมา10 ล้าน เขาถึงจะออกพี่กำนันตกลงไหม พี่น้องทั้งหลาย ผมยังไม่ทันได้ตอบเลย แกตอบเองเสร็จ ว่าถ้าเขาท้าอย่างนั้นพี่กำนัน รีบไปรับเขาท้าคำท้าเขาเลยและบอกว่าประชาชนจะออกมา10 ล้านแต่ตระกูลชินวัตรต้องออกนอกประเทศไทยหมดทั้งตระกูล ผมอยากให้คุณยิ่งลักษณ์ ดูทีวีบลูสกายบ้าง อย่าให้ลูกน้องปิดหูปิดตา โง่นะเขารู้กันทั้งเมืองแล้ว แต่ถ้าทั้งโง่ด้วยแล้วตาบอดด้วยมันจะตายเร็วขึ้นรักษาชีวิตเอาไว้ คือคุณยิ่งลักษณ์ ถ้าคุณ เบิกตาให้กว้าง ดูให้ทั่ว คุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องให้ใครบอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะเลือกได้ ถ้าคุณจะคิดอยู่ในประเทศไทย อยากจะให้ลูกของคุณได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขในแผ่นดินไทย โอกาสสุดท้ายที่คุณจะทำความดีให้กับประเทศนี้คือลาออกจากรักษาการแล้วก็เรื่องจบ ผมรู้ว่าคุณขี้อิจฉา คุณไม่ต้องอิจฉาผม หน้าตาผมนะดูไม่ดีกว่าคุณหรอกดำอย่างนี้แต่ว่าคนรักมากกว่าคุณเยอะตอนนี้ผมจะบอกให้ แล้วผมประกาศแล้ว ว่าแม้คุณจะลาออกจากรักษาการนายกไม่แต่งตั้งใครรักษาการต่อเปิดโอกาสให้ประเทศนี้ได้มีคนดีๆมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อทำการปฏิรูปประเทศให้เสร็จแล้วไปเลือกตั้งกันใหม่ คนที่จะเป็นนายกนั้นไม่ใช่ผมเพราะผมไม่เอาผมไม่อยากเป็นผมชอบที่จะเป็นกำนันแก่ๆอย่างนี้พอใจแล้ว แล้วคุณไม่ต้องคิดมาก ไม่อยากพ้นตำแหน่งไม่อยากแพ้กำนันสุเทพที่คุณแพ้นะไม่ใช่ผมคุณแพ้ประชาชนชาวไทย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ดื้อด้าน ออกมาพูดดีๆกับพี่น้องประชาชนว่า ดิฉัน เห็นกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายยินดีลาออกจากรักษาการนายกและไม่ตั้งใครรักษาการเท่านี้คนไทยเขาก็ให้อภัยคุณหมดบ้านเมืองก็เรียบร้อยชาวบ้านก็ได้กลับบ้าน แต่ถ้าคุณยังดื้อด้าน ให้สมุนออกบริวารออกมาจัดฉาก จะต้องไปเลือกตั้งจะต้องไปเลือกตั้งจะต้องไปเลือกตั้ง คนก็จะเกลียดคุณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันอีกไม่นานหน้าคุณก็จะดำกว่าหน้าผม แล้วผู้หญิงอย่างคุณถ้าหน้าดำเหมือนผมแล้วก็ไม่มีราคาเลยเจียวผมจะบอกให้ ขอให้คุณยิ่งลักษณ์ได้เข้าใจ ว่าจะชวนให้คนเขาไปเลือกตั้งนะเขาไม่ไปแน่นอน เพราะที่เขามาสู้อยู่ ทุกวันนี้ทุกยากตลอดมาเป็นเดือนเดือนเนี่ย เขาต้องการให้ประเทศนี้ไม่มีระบอบทักษิณอีกต่อไป ประชาชนเขาต้องการปฏิรูปประเทศไทย และสิ่งแรกที่เขาต้องการปฏิรูป คือกฎหมายเลือกตั้งระบบการเลือกตั้งเพราะถ้าเลือกด้วยกฎหมายปัจจุบันระบบปัจจุบันพวกคุณกลับมาอีกระบอบทักษิณกลับมาอีกเขาไม่เอา ชีวิตพี่น้องประชาชน เขามีภาระเขามีหน้าที่เขามีงานการต้องทำเขาต้องทำมาหากินเขาไม่ได้โกงชาติโกงบ้านเมืองและรวยเหมือนพวกตระกูลคุณ เพราะฉะนั้น เขาไม่มีเวลามาสู้กับคุณทั้งปีทั้งชาติ เขาสู้คราวนี้สู้ให้สะเด็ดน้ำไปเลยเป็นตายแพ้ชนะรู้กันหนนี้หนเดียวแล้วจะกลับไปทำหากินเว้ย เขาถึงไม่ไปเลือกตั้งเนี่ย เขาต้องการปฏิรูปให้เสร็จ แก้กฎหมายเลือกตั้งให้เสร็จแก้กฎหมายพรรคการเมืองให้เสร็จให้มั่นใจได้ว่าการเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการโกงไม่มีการซื้อเสียงแล้วเขาก็ยินดีให้เลือกตั้งพูดภาษาคนอย่างนี้คุณเข้าใจไหมยิ่งลักษณ์ แล้วก็ดานอยู่นั่นแหละ จะชวนให้ไปเลือกตั้งลูกเดียวก็บอกว่ากูไม่ไปกูไม่ไปแล้วจะชวนอยู่ไปไหน ก็บอกแล้ว ว่าเลือกตั้งสูตรเดิมกติกาเดิมพวกมึงก็โกงกันอีกพวกมึงก็ซื้อคะแนนเสียงกันอีกแล้วมึงก็กลับมาเป็นรัฐบาลอีกแล้วก็โกงพวกกูอีกแล้วพวกกูก็ต้องมาใหม่ไม่ไหวไว้เหนื่อย แล้วก็ประกาศเลย ว่าถ้ายังดื้อดึงดัน จะจัดให้มีการเลือกตั้งให้ได้ ผมบอกเลยคุณยิ่งลักษณ์ ว่าไม่มีทางได้เลือกตั้ง และถึงแม้เลือกตั้ง ไม่มีทางจะราบรื่นไม่มีทางได้สสครบทุกเขตอย่างน้อยที่สุดกรุงเทพและสุราษฎร์ไม่มีคนได้รับเลือกตั้งแน่นอน ผมเว้นจังหวัดตรังไว้ให้คุณสาธิตมาประกาศเองก็แล้วกัน ไม่ใช่ผมอวดดี ไม่ใช่ผมเป็นกำนันอิทธิพล แต่ว่าคนสุราษฎร์ ได้เข้าเวรผลัดเปลี่ยนมาอยู่เวทีนี้หมดแล้วและไม่มีใครยอมไปเลือกตั้งกับมัน และผมคาดการได้เลยพี่น้องครับ คนบ้านผมคนสุราษฎร์ เขาเป็นคนชนบท เขาไม่มีเวลามาอ้อรอดีดดิ้นแบบนายกยิ่งลักษณ์เขาทำตรงไปตรงมา และผมเชื่อเลย ในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ต้องการไปเลือกตั้งถ้ายังขืนให้มีการเลือกตั้งถึงวันที่2 กุมภาพันธ์กรรมการหน่วยเลือกตั้งเขาก็จะไม่ไปรับบัตรเลือกตั้งไม่ไปรับหีบเลือกตั้งแล้วมึงจะเลือกกันได้ยังไง